แป้งดีเศรษฐีโชค แป้งเมตตามหานิยม พบกันเร็วๆนี้ค่ะ
แนวทางในการใช้ชีวิตประจำวันอย่างไม่ประมาทกาดไม่ตกมาอีกแล้วค่ะพี่น้องคะสวัสดีค่ะ ป้าหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์นะคะมาทำนายดวงรายวันประจำวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งตรงกับวันศุกร์ สีฟ้าสีน้ำเงินสีครามนั่นเองค่ะพี่น้องคะเป็นไงบ้างคะ นะพี่น้องสบายดีนะคะต้องสบายดีค่ะพี่น้องคะต้องมีพลังเนาะแล้วก็จะสิ้นปีแล้วนะคะพี่น้องคะเตรียมวางแผนอะไรใหม่ๆปรับอะไรใหม่ๆได้แล้วนะคะอ่าสักอย่างสองอย่างก็ยังดีนะ ป้าหมอ ก็นะคะตั้งเป้าหมายไว้นะอันที่หนึ่งก็คือ นะเราต้องเตรียมความพร้อมให้กับตัวเองก็คือเรื่องของสุขภาพ ป้าหมอมีหลายอย่าง ที่จะบอกพี่น้องนะคะอ่าในเรื่องของสุขภาพเดี๋ยวอาจจะมีคลิปนะคะเพื่อที่จะบอกพี่น้องว่าป้าหมอปฏิบัติแบบไหนแล้วก็ปฏิบัติมาสักประมาณ นะ สามสี่เดือนได้แล้วที่หันกลับมาดูแลตัวเองนะคะอ่าเนื่องจากว่าไม่ไหวอายุอานามนะคะก็เยอะขึ้นทุกวัน สิ่งสำคัญที่สุดดูแลร่างกาย นะคะร่างกายสำคัญแต่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องของใจด้วยนะคะพี่น้องฝากข้อคิดไว้นิดนึงนะคะด้วยความปรารถนาดีจากป้าหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์นะคะเอาละนะเพื่อเป็นแนวทางนะคะพี่น้องขาเรามาทำนายดวงรายวันกัน อย่าลืมนะคะพี่น้องขายังมีโปรพิเศษสำหรับดูดวงส่วนตัวส่งท้ายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตอนรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะเพื่อเป็นแนวทางเนาะนะคะสำหรับดูดวงส่วนตัวราคาพิเศษหนึ่งเก้าเก้าและใครต้องการเลขนำโชคประจำวันนะคะเหมือนเดิมนะคะแอดไลน์นะคะอ่าที่ขึ้นอยู่หน้าจอนั่นเองค่ะพี่น้องคะในส่วนของการเช่าบูชาเพื่อที่จะนะคะ ได้เงินทำบุญร่วมกันนั้นเนี่ยก็ทักเบลล่ามาก็แล้วกันนะคะอ่าไม่มากมายอะไรนะถือว่าได้ร่วมทำบุญกันค่ะพี่น้องค่ะเอาอย่างนั้นกันนะคะ มาดูพี่น้องวันอาทิตย์ก่อนค่ะ สำหรับพี่น้องวันอาทิตย์นั้นเนี่ยเป็นแบบไหนเนี่ยรู้สึกว่าจะเดินทางเนี่ยนะคะพี่น้องนะอ่าเดินทางไปหาคนรักไปทำงาน ออกนอกพื้นที่ไปอาหาคนรักนะหาคนรักนะคะคนรักก็อาจจะเป็น นะสามีภรรยานะลูกๆหลานๆหรืออย่างไรได้ด้วยนะคะต้องจากพื้นที่ไปเพื่อที่จะไปหาคนรักในอย่างนี้ได้ด้วยหรือ ทิ้งในส่วนที่เรารักอ่าอย่างเช่นอาจจะจะต้องออกจากงานเก่านะคะอะไรก็จะต้องไปทำงานใหม่นะเออมีความผูกพันกับหน่วยงานนะคะเดิมไม่อยากจะไปแต่มันจำเป็นที่จะต้องไปทั้งนี้ทั้งนั้นพี่น้องวันอาทิตย์ค่ะถ้าเกิดกรณีอย่างที่ป้าหมอว่านะ ไปได้เลยนะคะ ไม่ต้องไปกังวลแล้วค่ะพี่น้องค่ะนะนี่นะมันจะดีแน่แล้วก็พี่น้องวันอาทิตย์มีคนรักมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนช่วยเหลือเนี่ยเห็นไหมคะนี่นะเลยแล้วก็ ปัญหาเรื่องการเงิน ถ้ามีอยู่ในขณะนี้ แก้ไขได้นะคะยังมีเครดิตอยู่สำหรับพี่น้องวันอาทิตย์เนาะอ่าอย่างนี้นะสามารถที่จะประนีประนอมขอความช่วยเหลือผัดผ่อน นะคะได้นะคะและใครที่ขอเครดิตเอาไว้มีโอกาสผ่านสูงเลยนะคะพี่น้องค่ะเนาะสำหรับไพ่หกเหรียญนี้นะคะเออเอาละมาดูพี่น้องวัน จันทร์บ้างนะคะสำหรับพี่น้องวันจันทร์เป็นแบบไหนสตริงอ่ายังคงเป็นสตริงนะผู้หญิงแกร่งอยู่ยังคงที่จะต้องคุมทัพยังคงที่ต้องทำงานลุยๆและก็ยังคงที่จะต้องทำงานหนักๆนะคะเออสู้ไหวนะสำหรับพี่น้องวันจันทร์นะและก็ มีในลักษณะของการ นะขายของออนลงออนไลน์ขายดีนะคะในวันพรุ่งนี้ก็มีลูกค้าเข้ามาอุดหนุนนะคะและพี่น้องวันจันทร์รอเงินได้เงินค่ะมีเงินเข้าในวันพรุ่งนี้นะสำหรับเก้าเหรียญนะพี่น้องวันจันทร์มีโชคมีลาภเข้ามาด้วยนะคะพี่น้องค่ะเนาะเอาอย่างนี้กันเลยค่ะนะสำหรับพี่น้องวันจันทร์ในวันพรุ่งนี้ถือว่าแจ่มมากเลยนะคะและก็ในพี่น้องวันจันทร์บางท่านนั้นอาจจะรอคำตอบรอโอกาสนะคะรอจังหวะดีๆที่จะขยับขยายในส่วนของกิจการการงานนะคะอ่ารอความก้าวหน้ารอเก็บผล นะรออีกนิดนึงนะคะพี่น้องจ๋าเนาะพี่น้องวันจันทร์นะก็จะประสบความสำเร็จแน่นอนเลยค่ะพี่น้องค่ะอันนี้ต้องใจเย็นๆนะคะในบางเรื่องนั่นเองค่ะมาดูพี่น้องวันอังคารค่ะ สำหรับพี่น้องวันอังคาร อ่าพยายามนะคะใช้ชีวิตนะคะให้เป็นตาช่างอยู่นะคะชัดตริกขึ้นนะคะในวันพรุ่งนี้โชคดีในเรื่องของบริวารคนรักคนในครอบครัวนะกิจการที่ทำร่วมครอบครัวถือว่าเด่นมาก โชว์ในเรื่องของกิจการการงานหน้าที่การงานดีขึ้นกระเยบขึ้น โดยเฉพาะใครที่ทำงานร่วมกับครอบครัวเป็นธุรกิจขนาดย่อมขนาดเล็กดีมากเลยนะคะพี่น้องคะทำกันในระหว่างพ่อแม่พี่น้องหรือสามีภรรยาอย่างนี้ได้นะบางท่านก็โชคดีในเรื่องที่อยู่อาศัยอาจจะ ซื้อบ้านใหม่ขึ้นบ้านใหม่ ในเร็ววันนี้ได้ด้วยนะคะพี่น้องวันอังคารก็ถือว่าดีนะคะและก็ใช่เลยอาจจะแต่งงานนะแต่งงานนะคะมีคู่มีคู่แท้นี่ได้ด้วยนะคะนะเข้าเรือนหอขึ้นเรือนหอเอาเข้าเรือนหอนะคะนี่ได้และก็ใครที่ขายของก็จะขายของดีในวันพรุ่งนี้เจอกัลยาณมิตรที่ดีพี่น้องวัน อังคาร ดีมากเลยค่ะพี่น้องค่ะในวันพรุ่งนี้เลยนะคะ มาดูพี่น้องวันพุธกลางวันบ้างค่ะสำหรับพุธกลางวันนั้น อ่าก่อนหน้านี้หลั่นล้าไม่แน่ใจไปไหนนะคะชิวๆนะคะชิวๆนะออกเดินทางบ้างละนะสำหรับพี่น้องวันพุธกลางวันนะคะในวันพรุ่งนี้เหนื่อยหน่อยเหนื่อยเรื่องงานที่ต้องเคลียร์หลังจากที่ออกเดินทางและเที่ยวเยอะไป นะ สำหรับบางท่านแล้วก็ต้องเคลียร์งานหนักๆลุยๆนะคะพร้อมกับว่าไม่ได้ดั่งใจกับบริวารขัดแย้งกันหน่อยหนึ่งระบบงานไม่โอเค นะคะแต่เราจะต้อง ใช้ความรักความเมตตานะคะในบางเรื่องนะคะพี่น้องวันพุธกลางวันเนาะอ่ะสำหรับราชินีนะคะควบคุมได้อย่างไรก็ ให้ทักบอกว่ามีหนึ่งเรื่องสองเรื่องที่พี่น้องวันพุธกลางวันนั้นเนี่ยปิดบังซ่อนเร้นเรื่องอะไรอยู่ และก็รับภาระไว้คนเดียว นะดูว่ามันจะหนักนะคะพี่น้องค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรอะทำนายโดยรวมเนี่ยนะไม่ว่าจะเงินหรือบริวารหรือเรื่องของกิจการ ที่ไม่สามารถที่จะบอกใครได้นะ นะถ้ามันไม่ไหวแล้วเนี่ยก็แนะนำให้ขอความช่วยเหลือนะคะคนในครอบครัวนะคนที่เราไว้วางใจได้เนี่ยเขาจะให้ความช่วยเหลือพี่น้องวันพุธกลางวันได้นะคะพี่น้องค่ะนะสำหรับ เจ็ดดาบนะทักแบบนี้นะคะพี่น้องมาดูพี่น้องวันพุธกลางคืนบ้างค่ะ สำหรับพี่น้องวันพุธกลางคืนไม่สบายหรือเปล่านะคะนอนนิ่งนะพักร่างเชียวนะคะนี่นะคะในวันพรุ่งนี้ดีขึ้นลุกขึ้นเลยนะคะพี่น้องค่ะนะมีหนึ่งเรื่องสองเรื่อง ให้เรา นะคะร่วมฉลองความสำเร็จนะคะอ่าอ่ามีข่าวดีเจอคำตอบดีๆนะคะบางท่านก็อาจจะไปร่วมในงานฉลองมงคลสมรสก็ได้นะคะอย่างนี้นะ ส่วนเรื่องการเงินเขาบอกว่าให้ประหยัดอดออม จัดสรรปันส่วนการเงินออกเป็นสี่กองสี่ส่วนนะคะพี่น้องจ๋าเนาะไม่งั้นเราจะช็อตเงินนะแต่คิดว่าน่าจะจัดระบบระเบียบได้นะคะเป็นอย่างดีสำหรับพี่น้องวันพุธกลางคืนนะคะ อ่ะส่วนบางท่านนั้นเนี่ย ในส่วนของการงานกิจการ ก็ บางท่านอาจจะยังไม่มีงานที่แบบ เอ่อที่แบบเอ่อเป็นประจำอาจจะเป็นงานเป็นโปรเจกต์งาน แล้วก็ต้องการที่จะขยับขยายในส่วนของกิจการ ก็รออีกนิดนึงนะคะในระหว่างรอเราก็ต้องเตรียมตัวเองให้พร้อมสำหรับก้าวไม้เท้าทำนายแบบนี้นะคะเราเตรียมตัวเองให้พร้อมโอกาสมาปั๊บเนี่ยเราก็กระโดดนะคะคว้าได้เลยนะคะแต่ถ้าเกิดว่ารอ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 อย่างเดียวไม่ได้ทำอะไรเลย ณโอกาสมาเราก็อาจจะคว้าไม่ติดนะคะพี่น้องวันพุธกลางคืนเนาะอันนี้ฝากไว้ด้วยค่ะมาดูพี่น้องวันพฤหัสบดีบ้างค่ะ สำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดีเป็นแบบไหนดูกันค่ะเนาะ ใบแรกนะคะขึ้นสองดาบนะ ใบที่สองนะคะเดวิลขึ้นเนาะ ในวันพรุ่งนี้พี่น้องค่ะระมัดระวังในเรื่องการลงทุนลงหุ้น ในเรื่องของการทำอะไรที่เสี่ยงเสี่ยงลงทุนที่เสี่ยงเสี่ยงหรือเข้าไปเกี่ยวข้องในเรื่องของสิ่งที่ไม่ถูกต้อง นะคะอันตรายอย่างนี้ไม่ได้เลยนะคะฉะนั้นเนี่ยก่อนที่เราจะตัดสินใจอะไรเนี่ย เราก็ต้องดูดีๆนะคะสำหรับในสองไม้เท้ากับเดวิลเออเป็นสองดาบกับเดวิลเนี่ย ส่วนใครรอข่าวอะไรอยู่โดยเฉพาะเรื่องการงานนะในส่วนของลูกค้าน่ะจะได้รับคำตอบเนาะแล้วก็เป็นไปในทางที่ดีได้รับข่าวดีนะคะพี่น้องวันพุธเอ้ยไม่ใช่ วันพฤหัสบดีเบลล่าไม่ทักนะสำหรับหกไม้เท้า นะบางท่านก็อาจจะมีเกณฑ์เดินทางออกนอกพื้นที่ ทำกิจทำการประสานงานนะคะอ่ะสำเร็จเนาะและก็มีโปรเจกต์ในหัวเยอะแยะมากมายนะที่จะทำและก็ยังไม่ได้ทำคิดไปค่ะนะแล้วก็เลือกทำในสิ่งที่เป็นไปได้ก่อนว่าอย่างนั้นสำหรับเจ็ดถ้วยนะคะเราก็จะประสบความสำเร็จเนาะแต่ว่าถ้าเกิดคิดหลายเรื่องเกินแล้วก็วางคิดวางคิดวางมีแปลนแต่เป็นแปลนนิ่งนิ่งๆคือไม่ทำอะไรเลยนะคะเราก็จะจิตตก <laughs> ไม่ได้อะไรเลยนะคะฉะนั้นแล้วเนี่ย เจ็ด ถ้วยอย่าให้เป็นการฝันกลางวันมักไม่เป็นจริงนะคะพี่น้องวันพฤหัสบดีนะคะคิดเรื่องที่เป็นจริง ทำได้ทำเลยค่ะลุยประสบความสำเร็จแน่นอนเลยมาดูพี่น้องวันศุกร์ค่ะนะคะ สำหรับพี่น้องวันศุกร์นั้นราชาเหรียญขึ้นเนาะนะใครที่เกิดวันศุกร์นะฟังนะคะจะรวยแล้ว <laughs> นะถ้าขึ้นตัวตนราชาเหรียญนะการเงินดีขึ้นมากเลยต่อไปนี้ การเงินดีขึ้นมากเลยต่อไปนี้นะคะนี่เป็นพ่อค้าเป็นนักธุรกิจเป็นนักเก็งกำไรนะคะได้เงินนะอย่างนี้นะใครที่เกิดวันศุกร์โดยเฉพาะคุณป้าแดงนี่น่าจะยิ้มอยู่ตอนนี้นะ <laughs> นะนี่คนที่เกิดวันศุกร์นะคะฉะนั้นแล้วเนี่ยถือว่าโอเคนะคะ ใน ในไพ่ใบใบแรกเนี่ย ได้ชัยไปกว่าครึ่งแล้วนะคะพี่น้องค่ะนะ ใบที่สองในวันพรุ่งนี้ระมัดระวังเรื่อง <laughs> อุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นในบ้านในช่องในไซต์งานนะระวังที่จะมีปากมีเสียงกับบริวารในครอบครัวละค่ะพี่น้องค่ะนะเมื่อมีไพ่ดีขึ้นไพ่ไม่ดีเราควรที่จะต้องระมัดระวังมันอาจจะไม่เป็นอย่างที่ว่าก็ได้นะคะอ่ะแฮงแมนขึ้นอีกต่างหากเนาะเครียดตึงเครียดกับบริวารนะคะเครียดตึงเครียดกับบริวารไม่ได้ดั่งใจหรือไม่เป็นไปตามที่เราคาดหวัง เน่ นะถ้าเกิดมินเมว่าจะเป็นแบบนี้ในวันพรุ่งนี้นิ่งสงบสยบความเคลื่อนไหวเอาไว้นะคะพี่น้องวันศุกร์นะคะนะให้ คิดดี พูดดี ทำดี ปฏิบัติดีบุญเกื้อหนุน แน่นอนนะคะพี่น้องค่ะสำหรับไพ่ชัดเม้นเป็นการตัดสินพี่น้องวัน ศุกร์อาจจะตัดสินและนะคะหนึ่งว่างงานเลยถาวร แต่เป็นการดีเริ่มต้นใหม่ ก็คือไพ่ใบนี้เหมือนกันนะคะฉะนั้นแล้วอะไรที่มัน นะจบไปแล้วก็ขอให้จบไปเลยแล้วก็เริ่มต้นใหม่นะคะเขาบอกว่าบุญเกื้อหนุนนะคะพี่น้องวันศุกร์เนาะทำบุญให้ทานเยอะบุญเกื้อหนุนค่ะต่อไปนี้นะคะจะไม่มีวันตกต่ำละค่ะเนาะอ่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะให้พรครูบาอาจารย์นะคะหรือเทพองค์ใดองค์หนึ่งที่นับถือเข้าข้างพี่น้องวันศุกร์ละค่ะโอเคนะคะให้ระมัดระวังสองเรื่องล่ะในวันพรุ่งนี้มาดูพี่น้องวันเสาร์บ้างค่ะ สำหรับพี่น้องวันเสาร์นั้นราชาดาบนะคะขึ้นคือมีพลังมีไฟนะมีพลังมีไฟมีแรงลุยๆนะคะเยี่ยมเยี่ยมแล้วก็ในวันพรุ่งนี้ก็นะรู้สึกว่าจะ ในลักษณะของการหาความรู้ใส่ตนเองการทำอะไรในการใช้ชีวิตประจำวัน นะคะอย่างเป็นระบบระเบียบขึ้นเนี่ยมีความรู้เดินไปในลักษณะของการที่ไม่ประมาทก็คือไพ่พระสังฆราชแล้วก็ The World เห็นไหมคะ The World ไพ่ดีสุดนะคะจากประสบการณ์ที่มันแย่ๆเราก็มีประสบการณ์และนำมาปรับใช้อะพี่น้องวันเสาร์อะ จะดีนะต่อไปนี้นะ จะประสบความสำเร็จอะในทุกเรื่องอะยืนขึ้นได้ มีผู้หลักผู้ใหญ่บริวาร ให้การช่วยเหลือนะคะในวันพรุ่งนี้เด็กถือเหรียญขายของดี เนาะขายของดีค่ะพี่น้องค่ะนะนี้หยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทอง สำหรับพี่น้อง วัน เสาร์มีโชคมีลาภเข้ามาด้วยนะคะอ่ามีคนส่งเงินมาให้เนี่ยอย่างเงี้ยอ่าถ้าเป็นมีคนส่งเงินมาให้เนี่ยนะคะนี่ฉะนั้นแล้วพี่น้องวันเสาร์ค่ะมีลุ้นนะคะในวันพรุ่งนี้ค่ะ โอเคค่ะอ่ะเบลล่า มาดูเลขปู่หน่อยค่ะอ่าอย่าลืมนะคะพี่น้องค่ะดูดวงส่วนตัวทัก ไอ ดี ไลน์ นะคะเลขนำโชคนะคะอ่า ลายนี้เลยค่ะพี่น้องค่ะเนาะเอาละค่ะ ดูว่าเลขปู่เลขอะไรนะคะอ่ะสวยมากเลยวันนี้ ชัดเจนนะคะเอาละป้าหมออวยพรให้พี่น้องทั้งแปดวันเกิดกินดีอยู่ดีมีสุข สุขภาพแข็งแรง แล้วก็เฮงเฮงรวยรวยโชคลาภทวีคูณค่ะสวัสดีนะคะพี่น้องค่ะนะเลขปู่สวยมากเลยนะคะเลขปู่สวยมากเลยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ